ฮาโหลทุกคน วันนี้เดียนมากับเมนูเส้นสุดแซ่บกับเมนูตำกุ้งสดบะหมี่กึ่งนั่นเองจ้ะ กุ้งสดกรอบไม่ไหว พอนำมายำกับเส้นบะหมี่กึ่งยิ่งฟินจ้า เส้นนี่คือเคี้ยวเพลินสุดๆ แซ่บเวอร์ และเดียนมีเคล็ดลับทำอย่างไรให้กุ้งกรุบสดมาฝากกันอีกแล้ว เรื่องยำยำแซ่บๆไว้ใจเดียนไปเริ่มกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนำกุ้งไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ปอกเปลือกไว้ด้วยนะจ๊ะ จากนั้นใส่น้ำแข็งตามลงไปได้เลย เทโซดา ที่เดียนทำแบบนี้เพราะว่าอยากให้กุ้งสด ตัวโซดาจะช่วยทำความสะอาดและทำให้กุ้งกรุบเข้าไปอีกนั่นเอง นำไปแช่รอไว้สักครู่ เตรียมวัตถุดิบอื่นๆกันจ้ะ นำบะหมี่กึ่งลงลวกในน้ำร้อน ใช้ทัพพีค่อยๆกดให้เส้นบะหมี่กึ่งกระจายตัวได้เลย ขั้นตอนนี้ไม่ต้องลวกนานนะจ๊ะ เดี๋ยวเส้นจะเละจนเกินไป นำขึ้นไปสะเด็ดน้ำรอไว้ก่อนนะ มาที่ผักกระเฉด เมื่อน้ำร้อนแล้วใส่ผักกระเฉดลงไป ขั้นตอนนี้ลวกไปเรื่อยๆให้ผักกระเฉดนิ่ม เมื่อสุกได้ที่แล้วก็นำไปพักไว้ก่อน เรามาตำกันเลยจ้า ใส่กระเทียมลงในครก ตามด้วยพริกแห้ง พริกแดงจินดา โขลกส่วนผสมให้พอหยาบ เมื่อส่วนผสมหยาบได้ที่ใส่ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ มะเขือเครือ โขลกเบาๆให้ส่วนผสมพอแหลกนะจ๊ะ เมื่อได้ที่แล้วใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำปลาร้านัวๆ มะนาว แล้วก็ใส่เส้นบะหมี่กึ่งลงไป กุ้งสดที่เตรียมไว้ ผักกระเฉดเต็มครกมากจัดเต็ม จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยเถอะโอ้ยแซ่บไม่ไหวเดี๋ยวน้ำลายสอไปหมดแล้วจ้ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีอย่ารอช้าไปจัดเสิร์ฟเลยเด้อพร้อมแซ่บแล้วค่ะเมนูตำบะหมี่กึ่งกุ้งสดรสแซ่บเดียนเสิร์ฟเป็นถาดแบบนี้เลยนะจ๊ะ เรียกเพื่อนๆมาแซ่บกันได้เลยไม่ไหวแล้วน้ำลายสอ อย่ามัวแต่มองกดแชร์แล้วไปทำตามกันเลยนะจ๊ะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจับยวนหมูหิว3ห่อ100 บาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยจ้า